The Sims vs The Sims ในชีวิตจริง นอน The Sims The Sims ในชีวิตจริง ถอดชุดเตรียมอาบน้ำ The Sims The Sims ในชีวิตจริง อาบน้ำ The Sims The Sims ในชีวิตจริง นั่ง The Sims The Sims ในชีวิตจริง ย้ายเฟอร์นิเจอร์ The Sims The Sims ในชีวิตจริง รดน้ำต้นไม้ The Sims The Sims ในชีวิตจริง
ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ให้ไปถึง 1,000 Subscriber นะทุกคน ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย